ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP คลอง 4นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่นะคะตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะเรามาติดผ้าม่านนะคะบ้านสร้างเองนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนเทคนิควิธีการรีดม่านตาไก่อย่างไรให้สวยนะคะ เตารีดที่เราใช้นะคะเป็นเตารีดยี่ห้อเอวิล่านะคะ สามารถนะคะพ่นไอน้ำนะคะทำความสะอาดนะคะ เป็นเตารีดยี่ห้อเอวิล่านะคะ เวลาเรามาติดตั้งผ้าม่านเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะรีดด้วยเครื่องด้วยเตารีดแบบนี้นะคะ เป็นการนะคะทำให้ผ้าทิ้งรอนอยู่ตัว แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยเป็นตัวนะคะ วิธีการรีดม่านตาไก่นะคะ เทคนิคง่ายมากค่ะนะคะ วิธีการรีดนะคะอย่ารีดแบบนี้นะคะ เนี่ยรีดไปเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะคะแล้วอย่ารีดกลิ้งไปอย่างนี้นะคะ วิธีการรีดม่านตาไก่ที่ถูกต้องให้เป็นลอนนะคะ เราผลักผ้ามาด้านข้างปุ๊บอย่างนี้นะคะผลักผ้ามาด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วใช้มือนะคะ สอดแต่ละร่องอย่างนี้นะคะ สอดนะคะ แต่ละร่องนะคะ แล้วก็ดูนะสอดนะคะ แล้วก็ประคองลอนซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันไปนะคะผ้าม่านเราก็จะเป็นลอนทิ้งตัวและอยู่ตัวสวยนะคะ แล้วพิมจะรีดให้ดูนะคะรีดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ใช้มือจับนะคะ แล้วก็สอดนะคะ จับสอดไปนะคะ แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละร่องนะคะ แล้วก็จับไว้อย่างนี้นะคะ พอเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะผ้าเราก็จะเป็นรอนแบบนี้เลยค่ะนะคะ ผ้าเราก็จะเป็นรอนแบบนี้นะคะ รีดนะคะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา รีดซ้ายขวาสลับกันไปนะคะนี้นะคะ รีดซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวาสลับกันไปลงล่างนะคะจับผ้ารีดซ้ายขวา ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ สลับกันไปนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จหน้างานนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะเทคนิคนะคะ รีดม่านตาไก่อย่างไรให้สวยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ